พี่เบนซ์พี่เบนซ์
อืม
เออพี่เบนซ์รับซื้อพวกขวดแบบนี้ปะ
อ่ะรับรับ
หนูมีเต็มเลย
โอเค
ฮัลโหล อ่ะว่าไง ฮะ สร้อยทองหายเหรอ แล้วมันอยู่ไหนอะ อยู่ในกล่องสีแดง โอ้ยงั้นก็รีบไปหาดิ เออแล้วก็เลิกซะนะไอ้นิสัยขี้ลืมเนี่ย
เออเออซินของซินพวกนี้มันก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะพี่ให้ได้แค่ห้าสิบนะโอเค
เอ้ยเบน ขวดเยอะขนาดนี้ทำไมให้แค่ห้าสิบวะ ซินขายพี่นะพี่ให้ร้อยหนึ่ง
เอาเฮ้ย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 นี่มึงคิดจะแย่งลูกค้ากูต่อหน้าต่อตาอย่างนี้เลยเหรอมึงหน้าด้านไปหรือเปล่าเฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยว มึงให้เท่าไหร่
กูให้ร้อยหนึ่ง
พี่ให้สองร้อยเลยน้องซินนะพี่ให้สองร้อยเลยมึงมาแย่งอย่างนี้ไม่ได้นะมึงทำ
มึงหยุดเลย
มึงทำไม่ถูก
แย่งลูกของลูกค้าอะไรมันก็อยู่ที่ซีนหรือเปล่าว่าจะขายให้ใครอ่ะซีน
เอาก็กูกูกูเขาขายให้กูก่อนน่ะ
ก็ให้เขาตัดสินใจสิขายให้พี่นะพี่ให้สี่ร้อย
พี่ให้แปดร้อยซินไม่ต้องไปสนใจมันไอ้นี่ไอ้นี่มันมันมึงมึงอะไรเนี่ยจะเกทับอะไรเนี่ยมึง
พี่ให้พันห้า
พี่ให้สองพันซินพี่ให้สองพันเลยไม่ต้องไปฟังนะไอ้หมอเนี่ยมันมันมันเป็นมิตรมิจฉาชีพดีๆนี่เองนะหน้าตามันก็ส้นตีนอยู่แล้วเนี่ยมันทำตัวส้นตีนมากเลยนะเนี่ย
เออโอเคกูยอมแล้วกูไม่สู้เราก็ได้
มึง เออมึงมึงควรยอมได้แล้วแหละตั้งแต่ห้าร้อยอ่ะโอ้มึงสู้สู้สู้กับใครไม่สู้สู้กับกูปะโถเอ้ยเออไปเลยนะไอ้หน้าส้นตีนไปฟังมันนะเออ สรุปเท่าไหร่นะเมื่อกี้
สองพัน
สองพันเฮ้ยอย่าว่าอย่างนั้นอย่างเงี้ยขอลดให้พี่สักร้อยหนึ่งได้ไหมร้อยหนึ่ง
โอ๊ยไม่ได้ดิพี่เบนก็เมื่อกี้คุยกันแล้วนี่
อ่ะเหรอไม่ได้เหรอโอเคโอเคไม่ได้ก็ไม่ได้วะเท่าไหร่นะ
สองพัน
สองพันนะ
เออ
อ่า อ่านี่สองพันนะ
โอเคสองพันขอบคุณนะงั้นหนูกลับบ้านก่อนนะ
อ่าโอเคจ้ะไว้เจอกันนะแต่ถ้ามีเมื่อไหร่ก็มามามาใหม่ได้ตลอดนะ
เจอกันค่ะ อ่าได้จ้ะ
โอเค โอ้ย โอ้ยโอ้ สร้อยทองทั้งทีโอ้ยกูรวยแล้วเว้ยทีนี้โอ้ยวันนี้วันดีอะไรของกูเนี่ยมันโชคดีเฮี้ยเลยวะวันนี้ถึงแม้หน้าตาจะดีอ่ะโอ้ยยังโชคดีอยู่ หืมอะไรวะ สร้อยทองของแท้นะ น้อยโดนอีกแล้วกูโดนอีกแล้วกูโดนมันเล่นอีกแล้ว อืม อืม
เราอยู่ด้วยกันมากี่ปีแล้วอะ
สามปีไงสามปีกว่าๆนิด
ตัวเองไม่รู้สึกเหรอว่าเราอยู่กันแค่สองคนอะมันไม่เงียบเหงาไปหน่อยหรอ
ๆเงียบ เงียบเหรองั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ซื้อลำโพงมาให้นะจะได้เปิดเพลงดังๆแล้วก็แดนกันเลย
ไม่ใช่ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น
นั่นหมายความไง
ก็
อ๋อลงลิเกไหมล่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ไปเอาลงลิเกมาเล่นถ้าไม่อยากฟังเพลงอะนะ
ไม่เอา
คณะลิเกคณะลิเก
ไม่เอาเขาหมายความว่า เราไปเอาลูกกันไหม
ไปเอาลูกไปไปเอาที่ไหนอะ
ก็จากเราได้แหละ
จากเราแล้วแล้วใครจะให้อะ
ก็ เอาแบบนี้ไง
ต่อให้เราเอาแบบนี้เอาแบบนี้ทำแบบนี้ ถ้าเกิดเขาไม่ให้เขาก็ไม่ให้อยู่ดีอะไรเนี่ยเอาอะไรแบบนี้แบบนี้เนี่ยคำนับคำนับกี่รอบเขาก็ไม่ให้อยู่ดีแหละก็โธ่
โอ๊ยช่างมันเถอะไม่เอาก็ได้วะถ้าเอาลูกแล้วโง่เหมือนพ่อกูไม่เอาหรอก
ไอ้นี่อะไรของมันวะ โอ้ อยากมีลูกทำไมไม่คลอดเองวะมีลูกก็คลอดเองดิไปเดือดร้อนคนอื่นทำไมบ้าหรือเปล่าเอาแล้วโง่เหมือนพ่อมันต้องเอาอย่างนี้อย่างนี้ไม่ใช่อย่างนี้อย่างนี้บ้าบอเอาอย่างนี้เราจะมีลูกได้ไง มันต้องเอาอย่างนี้แน่ <laughs> โอ้